อีดีภูมิ อีดีภูมิ อีดีภูมิสามสี่ ครุศาสตร์สวัสดีครับ เด็ก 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 เด็กเด็ก เด็ก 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 สเต็ป อี ดี พร้อม สเต็ป อี ดี สามสี่
อ๋ออ๋ออย่าอย่าอย่า มีคนถ่ายอยู่แล้วไงก็แล้วแต่
อี ดี สเต็ปพร้อม
โอ้ย
อี ดี สเต็ปสามสี่ เก็บมือสามสี่ เลดขึ้นไปหนึ่งพร้อม เลดขึ้นไปหนึ่งสามสี่ เก็บมือสามสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พร้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สามสี่ นิ่ง
สามสี่
ปฏิญญาราชภัฏพร้อม ปฏิญญาราชภัฏสามสี่
พวกเราเราราชภัฏภูมิใจ การตื่นในฤทัยภาคภูมิในนามเรา ราชภัฏ พระนมเกล้า มหารามแห่งเราภูมิพลภูวนัย จะขอตั้งสัตย์ปฏิญญามัน มวลราชภัฏนั้นข้าบาทองค์ทรงชัย ก้องเกียรติธำรง ทรนงได้ ภายใต้